นี่ครับระหว่างทาง ฝุ่นฟุ้งนี่คือขี่กันสองคันนี่ฝุ่นแทบเต็มดอยอ่ะ วิวแบบโคตรดีอะครับ ดูครับ โอ้ย เราแอบคิดนะว่า แม่ถ้าไปทางคอนกรีตถึงเลยก็ดีคนเยอะแน่นอนอ่ะ แต่ว่าเอาจริงครับ ต่อให้เป็นทางคอนกรีตถึงเลยอ่ะ ตรงนี้มันมายากมันไกลมากมันก็คนอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนทับเบิกเหมือนอะไรเงี้ย แต่ก็จะคนเยอะเยอะกว่านี้เพราะมันจะมาง่ายขึ้น ถึงแล้วครับนี่ริมฝั่งแม่น้ำสารวินตำบลแม่สามแลบ ถ่ายป้ายเป็นที่ระลึกนะ ข้างล่างมีอะไรไปส่องดูหน่อยครับ อ๋อเป็นลานทราย อันนี้เป็นท่าเรือ โอเคประมาณนี้เลย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่าแล้ว
เราสามารถขับรถลงไปข้างล่างได้ไหม
ได้แค่นี้ได้หมดแหละถ้าติดก็ต้องซื้อเองแต่หาข้าวกินก่อน
เออหาข้าวกินก่อน
แล้วเดี๋ยว ถ้าหากินแล้วคอยลงทางนู้น
เออเห็น
แล้วขึ้นทางนี้
ตอนขับมาเห็นมีทางรถยนต์ตรงลำธารด้วย เป็นรางรถทางรถวิ่งเลย
ใช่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  ทางไปชาติแต่ว่าเดี๋ยวเราสามารถลงตรงนู้นได้
อ่า
แล้วก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปแม่สามแลบต่อไอ้ไปท่าตะฝั่งต่อ
ไปโรงพัก
ไปกินข้าวก่อน โอเค อันนี้หาข้าวกินที่ แถวแม่สามแลบตลาดแม่สามแลบนี่ครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีกะเพรามาตรฐาน กะเพราพื้นฐานมีทุกที่
ดีครับ
ครับนั่งกินเลยครับนั่งเลย
ผมขับรถมาแล้วข้ามหลายประเทศเลย
เดี๋ยวเราค่อย ลงไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรเป็นอัปเดตอะไรทางนี้
อ่า โอเค
กินข้าวก่อนตอนนี้หิวมาก นี่ครับอาหารมาแล้ว ชอบ ข้าวต่างจังหวัด คือเกือบทุกร้านมีน้ำซุปให้หมดเลย คือดีมากเลย นะล้างคอ กินแล้วเดี๋ยวเราเดินทางต่อ มาแล้วครับ ตีวงกว้างๆนะครับ โอ้เส้นนี้เป็นถนนเดินน้ำนะที่เราเห็นอะ
อะไรนะ
เส้นเนี้ย เป็นถนนของรถยนต์
ใช่ อ๋อ
ที่มันมีทางลงที่ตรงนั้นซ้ายมือ
เออเออเออเขาวิ่งโอ้เจ๋งว่ะ
แล้ววิ่งเลาะน้ำมาเลย เนี่ยต้องขับสี่
โอ้
อ๋อนี่กางเต็นท์ได้นี่ดู ตัวจริงเลยเนี่ยต้องตรงนี้ แต่ต้องมาหน้าหนาวหน้าแล้งเพราะว่าไม่งั้นมันลงมันไม่ได้ถ้าน้ำเยอะลงไม่ได้
อ่า เออเนี่ยเขากางเต็นท์กันนะ
ใช่ โหดูดิ ถ้าร้อนอ่ะต้องมาเย็น กลางคืนร้อนแน่นอนอ่ะ โอ้โหบรรยากาศ สุดยอด นี่ครับเป็นไงครับ บรรยากาศแม่สามแลบ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่าที่เป็นเต็นท์ขาว สุดยอด ต้องมีซ้ำต้องมีซ้ำครับคงต้องหนาวหน้าหนาวหน้า เนาะสุดยอดอะตรงนี้เป็นแก่งเป็นอะไรแบบ ดีเลยอะ แค่ต้องหน้าหนาวหน้าร้อนคงอยู่ไม่ได้ร้อน เรายังมีเวลาคือถ้าแบบว่า สายเที่ยวจะไม่ใช่กางเต็นท์มาเที่ยวหน้าร้อนยังพอได้เพราะน้ำยังไม่เยอะ
ใช่
แต่ถ้าหน้าฝนหมดสิทธิ์นะตรงนี้
ปิ่มเลย
เฮ้ยฝนก็มาได้แต่ลงในน้ำไม่ได้
ฝนก็มาได้
ข้ามมานี่ไม่ได้
น่าจะขึ้นไปข้างบนน้ำอะเราดูจากแนวหมู่บ้านเขาแล้ว
ห น้าฝนมันจะแบบน่าจะท่วมนี้เลยอะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยหน้าแล้งมาได้แต่กางเต็นท์ไม่ได้มันร้อนแต่มาเที่ยวเฉยได้
มาเที่ยวเฉยๆได้ขี่รถเล่นเลาะๆเงี้ยไปได้
แล้วเล่นกินข้าวอะไรได้นี่เลยเฟี้ยวฟ้าวเล้ย
โอ
ครับ unseen
นี่นิดเดียวนิดเดียวก็ต่างประเทศแล้วครับ
สุดๆฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่าครับ ครับ ได้เวลาเป็นไงครับ
ชอบครับ
เดี๋ยวได้เวลาเราไปอีกที่หนึ่งไปเดินทางต่อครับ
มาอีก ครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ฝั่งประเทศไทยแล้วครับแล้วผม <laughs> ได้เจอกับสิ่งนี้ครับกล้องส่องทางไกลครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขียนอันนี้ผมตัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติสาละวินวงเล็บท่าตาฝั่งนะครับ เรา จะมาแวะกันตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปชมโรงพักเก่าท่าตาฝั่งด้วยเลย บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย มีวิวสวยๆริมน้ำสาละวินนะครับ มีจุดกางเต็นท์บรรยากาศดีมากๆครับ แนะนำมาหน้าหนาวนะครับ
นี่ข้างบนก็ เป็นห้องพักนะครับ ลานกางเต็นท์ก็ใต้ต้นไม้หรือตรงนี้ผมก็ว่ากางได้กลางคืน อันนี้เป็น ตะวันตกสุดแดนสยาม ข้างล่างมีหาดทรายด้วย โอ้สุดยอด สุดยอดเงียบๆถ้าใครชอบแบบดิบๆหน่อยทำอะไรกิน เงียบๆวิวดี มีน้ำไหลมีหาดทรายข้างล่างนี่โอเคเลย ต้องเดินลงไปนิดนึงหาดทรายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นโค้งน้ำพอโค้งน้ำเนี่ยตาม ทั่วไปมันเป็นโค้งตรงนู้นมันจะเซาะกระลิ่งแต่มันมีหิน ตรงนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นดินงอกฝั่งนี้ มันไม่เชิงเว้าเท่าไหร่น้ำยังตรงอยู่ก็เลยเป็นดินงอกเหมือนกัน แต่จุดที่จะเซาะตึงก็คือส่งที่น้ำเลี้ยวพอเลี้ยวปุ๊บมันจะเซาะ ก็วันนี้เป็นธรรมชาติแต่ว่า มันไม่เซาะเข้าไปอีกแล้วเพราะเป็นปราการธรรมชาติมีหินอยู่ เพราะร่องน้ำนี้เป็นร่องน้ำไหลมาตั้งแต่โบราณนะ มีหินอยู่ แต่ฝั่งนั้นก็จะสายงอกมาเรื่อยๆ ต่อไปช่วงนี้อาจจะดีไม่ดีอาจจะแคบลง ฝั่งนู้นเป็น ฝั่งพม่าแล้วก็เป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ชายแดนนะครับ เป็นไงข้างล่างมีอะไรบ้างครับ
สวย
สวยแล้วพี่ก็มาพี่เดินเยอะไม่ได้ให้พี่เจ็บตีนอยู่
สายเนียนเหมือนทะเลเลย
เนี่ยต้องมา
สาย
car camp เพราะ car camp มีขนของกินไม่ได้เยอะ
ใช่
แล้วก็ไปเล่นทะเลกับลูกข้างล่างอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็จอดแคมป์เลยแถวนี้ คือดีมากๆเลยตรงนี้ แล้วมันแวะแม่สามแลบอะไรมันเหมือน unseen อ่ะมาเรื่อยๆหนาวหน้าหนาวหน้าต้อง car camp สักทีตรงนี้แต่มาตรงนี้ต้องหลายวันแหละ
ต้องอย่างน้อย2 คืนเอ้ยคืน2 คืน กำลัง
มันเฉพาะในเนี้ย2 คืน2ที่ในนี้แล้วก็เดินทางมาอีกคือเฉพาะเข้ามาโซนเนี้ยต้องมี2 คืนคืนเดียวไม่พอแล้วอาจจะกอเซโลคืนนึงลงมานี่คืนนึงพอดี จะไม่เบื่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมวันแรกกอเซโลก่อนแล้วลงกอเซโลก็มานอนนี่แล้วออกง่ายตอนเนี้ย มาเดินทางต่อครับ มาน้อยมาน้อย <laughs> ดีครับ ลงมาตรงนี้อันนี้ก็คือตัวโรงพักเก่า ไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ว่าเขาดูแลดีนะยังแบบ
มากวาด
ไม่รก
เหมือนมาเป่ามากวาดอะไร
เหมือนมามีคน ดูแลอยู่ โรงพักภูธรท่าฝั่งโรงพักเก่า ติดอะไรเนี่ย อ๋อ คงมีคนมาทำกิจกรรมมีฐานที่สี่
มาเข้าค่าย
เขาบอกกางเต็นท์ได้ตรงนี้ถ้ากล้านอนถ้ามาหลายคนก็โอเคนะ
เราก็จะได้มีประสบการณ์ร่วมกัน
ถ้ามา ใช่ นี่เลยครับวิวโอ้โหแบบนี้ มีแบบนี้ สุดยอด นี่ครับมีธงชาติไทยครับเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมเลยธงชาติไทย โหไม้แท่งๆเลยอ่ะ
โอ้ดูความขลังของลม
คือทรงเหมือนโรงพักในหนังสรพงษ์อ่ะ
เหมือนตีใหญ่ปะ
อารมณ์นั้นแต่ใหญ่สรพงษ์ยุค80อ่ะ70 80อันนี้เป็นบ้านพัก หัวหน้าสถานีอ๋ออยู่นอนตรงนี้เลย อ๋อนี่เป็นชัยภูมิเมื่อก่อนโอ้ คือ สมัยก่อนน่าจะโหมีโรงพักตรงนี้แต่ว่าเขามา ทำอะไรมาดูแลคนแถวนี้ด้วยแล้วก็มารักษาดินแดนด้วย ยุคผมว่ายุคจะ70 80ประมาณนั้น โหลำบากมากคนที่มาอยู่นี่คือ สุดยอดครับ เยี่ยมครับพี่ คือมาประจำการอยู่ราชการนี้ทำงานได้ทุกอย่างจริงสุดยอดสุดยอด เขาให้มาประจำที่ท่าตะฝั่งก็ แต่วันนี้ถ้าเป็นคนพื้นที่ผมว่าก็โอเคเนี่ยมีห้องน้ำแต่ไม่น่ามีน้ำนะเพราะว่าไม่รู้น้ำก็มาจากไหน ถ้ามานี่ต้องแคมป์ก็ต้องพกมา บรรยากาศ สุดยอดเลย ร่มรื่น เป็นไงบ้างข้างบน
มีความคลาสสิก
คือพื้นเรียบๆไม่มีอะไรไงมีกรงไหม
เป็นย้อนยุคมีกรงมีห้องขัง
ห้องขัง
มีป้ายบอกหมดทุกอย่างเลย แต่ชั้นล่างเหมือนจะทึบหมดเลยก็เลยไม่ได้ลงไป
ชั้นล่างเหมือนเป็นบังเกอร์มันมีช่องมีรูไว้สอดปืน
ชั้นล่างลงได้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนไว้แคมป์แบบ
ไว้สอดปืน
เออไว้สอดปืน
แล้วก็ไม้นี่ไม้หนา
ที่อนิเมะมีความรู้
ไม้หนากันกระสุนปืนได้ นี่ไงไม้หนามากเห็นไหมกันกระสุนปืนได้
นี่ไม้หนามาก อันนี้เป็นช่องที่ไว้แบบ
กระสุนแบบ
สอดปลายกระบอกปืนออกมา
ได้สอดปืนออกมา
นี่ครับเป็นการท่องเที่ยวแบบมีสาระและประวัติศาสตร์
แล้วก็สังเกตดูช่องไม่ตรงนะครับ
อ่าใช่
เพราะตรงมันเดี๋ยวยิงสวนได้
ใช่
ช่องจะเสียงแล้วพอเสียงนี้ปืนอยู่ฝั่งเสียงแต่เนี่ยจะเสียงสวนกัน
เสียงแบบให้เป็นตุย
ตวี
ให้ได้หลายยุทธวิธี
ใช่เพราะว่า
ไม่ได้แนวเดียว
ถ้าจริงตรงอ่ะมันสามารถยิงย้อนรูได้มันอันตรายกับคนที่มาเล็ง
อ่านี่เป็นภูมิปัญญาครับเนี่ย
สุดยอดสุดยอด แต่ตำรวจสมัยก่อนคือต้องยกนิ้วให้นะ
เก่งนะ
ไม่แล้วมาอยู่ถึงเนี้ย คือถ้าไม่มาอยู่อ่ะประเทศจะไม่เป็นประเทศไง
ใช่ใช่
มันต้องมีคนมาแบบดูแล
ไม่งั้นโดนปืนยิง
โจรเยอะสมัยก่อนนะ
ที่ประเด็นคือมีห้องน้ำ
ฮะ
มีของกิน
มัน ไม่มีน้ำมันไม่ค่อยมีคนทำมั้ง วันนี้ครับเดี๋ยวต้องเดินทางกลับแล้วยิง ผมไม่ยิงยาวกับกรุงเทพเลยน้องไม่ยิงยาวกับเชียงใหม่เดี๋ยวกลับทางเดิมแม่สามแลบ จริงมีทางนี้ไปออก
ไม่เสลียงกลับบ้าน
ไม่ใช่ไม่เรียงออกนี้เลยพี่เคยดู YouTube แม่ลาน้อยเลย
รอ
ใช่ซึ่ง อาจจะใช้เวลาถึงเย็นอ่ะซึ่งเราพี่ไม่ได้
น่ามาคิด
ค่อยมาซ่อม
ทุกคนมาซ่อม
ค่อยมาซ่อมคือเรามาซ่อมอาจจะแบบ นอนกอยสโลนอนนี่แล้วก็วิ่งเส้นนี้ออกแล้วไปนอนแม่ฮ่องสอนต่ออะไรเงี้ยต้องลูป 3-4 วัน
อืม
คือนอนไออะไรวะ มารักไทยต่ออะไรเงี้ย
เออได้
แล้วก็ค่อยแยกย้าย
แม่เราน้อยเลยเหรอ
ออกแม่ลาน้อยเพราะพี่ดูแผนที่แล้วเมื่อกี้ คือถ้าออกแม่ลาน้อยนี่คือ ไกลแน่นอนอ่ะเพราะนี่เรายังไม่ถึงไม่ได้เสลียงเลยถือว่า เราเอาไว้มาซ่อมไว้มาซ่อมใหม่ไว้มาซ่อมอันนี้เราไม่ได้
จะเมื่อย
คือทางเป็นถ้ามาหน้าแล้งอ่ะผมว่าขี่ได้หมดรถอะไรก็ได้ โอเคครับเตรียมตัวไปเดินทางกลับครับ ก็วันนี้ลาตรงนี้เลยเดี๋ยวกลับไป อาจจะไม่ได้อัดอะไรมากแล้วเพราะว่า ต้องยิงกลับแล้วก็ทริปกอเซโล อัปเดตเส้นทางเข้าแล้วก็แถมด้วย ท่าตาฝั่งแม่สามแลบ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยดูอีกทีว่าจะตัดแยกหรือจะยังไงครับวันนี้ก็ประมาณนี้2คน ลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ